สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป้ายสุขสุขคน คลิปนี้นางจะพาพี่น้องไปกินส้มเด้อ ไปกินส้มกินส้ม ก่อนอื่นก็ละลาย ละลายน้ำปลาหวานก่อนจ้ะ กินส้มส้มส้มแขวพี่น้องเอ้ยปลาแดกก่อน ปลาแดกชูรส แล้วก็พริก พริกผงตำเองไปใส่ละ อยู่เมืองนอกเมืองหน้าผลหมากรากไม้จะได้กินดีก็ช่วงหน้าร้อนนี่แหละพี่น้อง ใส่พริกก่อน ผลไม้กำลังแบบว่ากำลังออกกำลังแก่ยังไม่ทันสุกค่ะกับอีนางก็จะเอามา เอาหน่วยดิบๆมันมาเฮ็ดส้มกินเนาะค่ะเนาะ ส้มแขว น้ำตาล พริกขั่วเองนี่มันหอมหอมเลยพี่น้อง อยากจะพาพี่น้องไปกินลูกริบลูกริบดิบเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เอิ่นบักยมฝรั่งแต่ว่าบักยมฝรั่งมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้องค่ะ มันจะเป็นหน่วยประมาณนี้หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ กลมๆหน่วยใหญ่ๆแต่ว่าอยู่บ้านนี่นางบ่มีว่าสิซื้อหาซื้อมาปลูกอยู่ เดี๋ยวมื้อไหนมีตังค์ก่อน <laughs> เดี๋ยวไปจะไปย่างร้านขายของร้านไอ้ขายของว่าซั่นร้าน นี่หยังวะ ร้านขายดอกไม้ นี่จ้ะ เห็นบ่ส้ม หาเงินน้ำลายแตก คิดฮอดส้มบักม่วงพี่น้อง บักม่วงเบานะ ปฏิโท บ่เผ็ดใส่พริกอีกก่อน หวานพอละ พี่น้องมึงค่ะ น้ำลายแตกนะ มีหอมแดงเนาะหอมแดงซอยใส่ดีนะบ่มี มื้อหน้าก่อนเดี๋ยวซื้อหอมแดงกับพริกสดมา ไป พร้อมแล้ว นี่ค่ะต้นลูกริบเนาะค่ะเนาะ อีนางสิพาพี่น้องเขาไปกินข้างในนี่แหละ พริกก็พร้อมแล้ว ไปเข้าไปกันเลย ตอนแรกว่าสิไปเอาสาดมาได้พี่น้องคะแต่ว่า บ่ต้องปูดอก นี่เก็บหน่วยเขียวๆมานี่จ้ะ พี่น้องเห็นบ่ นี่จ้ะลูกริบหน่วยเขียวๆมันแบบนี้พี่น้อง อีนางเอาน้ำมาล้างอยู่เด้อนี่ อีนางเอาน้ำมาล้างอยู่เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นฉีดยาฆ่าแมลงไปจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นฉีดยาฆ่าแมลงไปเพราะว่าแมลงมันหลาย เก็บใส่นี่นี่ พูดนะ แมลงนะขนาดว่าฉีดยาแล้วเด้อเนี่ย เพียพี่น้อง เพีย เพิ่งเถอะ เต็มต้นอยู่โอ้ย มันสุกมาก็กินบ่ทันดอกพี่น้องค่ะแต่ว่าเอาแซ่ซองฟิสเอาไว้ อีนางเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆก่อน โอ้ย เลียงทิ่มขา
Du, jeg trodde det at det skulle være nok til å holde deg ute.
<laughs>
Hvorfor tar du det nå, da? Kan du spise det nå?
Jo, spise med chili.
<laughs> Ja.
พ่อใหญ่ถามว่าเธอมาเก็บอิหยังตอนนี้มันกินได้อยู่บ่ว่าซั่น โอ้ยบ่ฮู้จักของมักโอ้ยพุ่นน่ะหอย หอยทาก
Hva?
หึ Det kom spise.
Hvem som spiser?
Som jeg kilte urten. Ja. Ser du?
Nei. Nå detter den i veien, altså. Hvem som spiser den?
Mm.
Noen som spiser?
Ja. Ser du?
Nei.
นี่ Skjell.
Og jeg må ta den vekk nå. Det er snigel.
Hm?
Jeg må ta vekk og kaste den i veien. Skal vi se her, nå går han bare tilbake.
<laughs> หอยทากพี่น้องตัวน้อยๆหอยทากอันนี้แบบว่า มันมีกระดองน้ำนะแม่กระดองเหมือนหอยจูบนะ
Namna og sniggelen, namna òg.
หญ้ามันถิ่มดากเด้อพี่น้อง นี่ล้างน้ำก่อน อีนางล้างน้ำก่อน หญ้ามันถิ่มตูดอีนาง ขี้คร้านย่างไปเอาอัน ขี้คร้านย่างไปเอาอัน อิหยังล่ะ สาด นี่จ้ะพี่น้องคะ หน่วยเขียวๆมันก็สิออกทรงแบบว่าเปรี้ยวๆ ใส่ลงไปในนี่เลย เดี๋ยวอีนางล้างก่อนเด้อพี่น้อง ให้พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานไปค่ะ อีนางเฮ็ดงานนอกบ้านเนาะค่ะ นอกพ่อใหญ่เพิ่นก็ให้พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานในบ้านเอา พี่น้อง คันว่ามันสุก มันสุกแดงแล้ว ถามว่าหวานบ่ มันก็บ่หวานดอกพี่น้อง มันก็จะออกแบบว่าส้มๆ อะนะ กินกับพริกเกลือ สิเอาไปตำเป็นแบบ เป็นบักยมก็ได้เลย ตำเป็นมะยมนะ บ้านอีนางมีสามต้น ดกเต็มต้นอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง ซิมก่อน ว่าน้ำลายแตก อันนี้มันยังบ่ค่อยส้มปานใดดอก มันจะออกฝาดๆ มากกว่า มันต้องสุก สุกก่อน สุกจักหน่อยแล้วมันสิเปรี้ยว ฝรั่งหัวเราะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่ง
<laughs> เว้าคำว่าฝรั่งบ่ได้เด้อ แล้วว่าเราสิว่านินทา นินทาเราโลดล่ะ เดี๋ยวกลุ่ม สามีผู้ใดเป็นคือสามีนางเด้ง แล้วก็กลุ่มในบรรดาหมู่เรานะ ที่นางเคยสัมผัสมานะ จะมักอวดเมียพี่น้อง มักอวดเมีย มักอันเว้าโอ้ว่าเมียเจ้าของเก่งจังซั่นจังซี่ ดีกว่าคนอื่น เมียคนอื่นเก่งกว่าเมียเจ้าของบ่ได้เด้ เครียดเด้ ซุมนี่มันมักแบบว่า มักแข่งกัน แข่งกันซุเรื่อง ต้องเก่งกว่า ต้องดีกว่า ต้องเก่งกว่าน่ะนะ มีเมียก็เมียเก่งซุอย่าง เก่งกว่าคนอื่นจังซี่นะพี่น้อง ยังได้บอกผู้ใดสิมาเป็นเมียฝรั่งนี่ จะมาซ้ำอิดซ้ำอ่อยบ่ได้เด้พี่น้องค่ะ อย่ามาอยู่เมืองนอกนี่ ทุกอย่างต้องใช้ได้เจ้าของ มีผัวฝรั่งที่อยู่เมืองไทยกับมีผัวฝรั่งอยู่เมืองนอกมันต่างกันเด้พี่น้อง อยู่เมืองไทยนั่นแม่นอยู่บางที เขาเฮ็ด <coughs> เขาจ่ายเงินให้เฮาได้ บางคนจ่ายเงินเดือนให้ได้ <coughs> จ่ายเงินเดือนให้ได้ เลี้ยงดูได้ มาอยู่เมืองนอกบ่ได้ บ่จ่าย ต้องช่วยเหลือเจ้าของ ก็คือคนไทยเนี่ยมาอยู่เนี่ย ต้องเก่งต้องเป็น ต้องกระตือรือร้น แต่มาหวังพึ่งแต่ผัวบ่ได้แดกหรอกพี่น้องเอ้ย แฮ่งเฮาแบบว่า มีความรับผิดชอบทางบ้านจั่งซี้ ทางไทยจั่งซี้ ต้องส่งเงินจั่งซี้ แฮ่งต้องหางานเฮ็ด แฮ่งต้องช่วยเหลือเจ้าของ บ่งั้นก็จะมีปัญหาแต่คนกับอันครอบครัว ครอบครัวของเฮาเองกับสามีอะนะ จะมีปัญหากัน เพราะฝรั่งเขาบ่เข้าใจดอกว่าเป็นหยังเฮาเนี่ยต้องส่งเงินกลับไทย นานจนกว่าจะมาถึงจุดทุกมื้อนี้นะ สมดุกสมบันคือกัน อยู่นอร์เวย์มา 2 ปีกว่าจะถึงจะ 3 ปี ถามว่าโดนบ่ ก็บ่โดนเด้ อีนางผ่านงานมาแล้วสี่อย่างห้าอย่างอยู่เมืองนอกนะ มาอยู่เมืองนอกได้ประมาณจักเดือน หนึ่ง สอง สาม มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา กรกฎา อีนางมาอยู่เมืองนอกประมาณ 7 เดือน อีนางได้เฮ็ดงานแล้ว บ่ค่อยส้ม แต่ก็พอแก้ขัดได้อยู่ แล้วก็การคบหมู่อยู่เมืองนอก ก็ต้องเลือกคบคือกันเด้พี่น้อง สุ่มสี่สุ่มแปดคบบ่ได้เด้ เพราะว่าต่างคนก็ร้อยพ่อพันแม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ว่ากันบ่ได้ดอก อีนางก็บ่ได้ว่าอีนางดีดอก ลับหลังอีนางก็นินทาหมู่คือกันน่ะ <laughs> อีหลีเด้ <laughs> ถ้ามีปัญหาอิหยังอะ ถามว่าเล่าสู่หมู่ฟังได้ แต่ก็อย่าทุกอย่าง เพราะว่าสิ่งที่เฮาเล่าไปมันจะเป็นผลเสียกับเฮาในวันข้างหน้า เพราะว่าสิ่งที่เฮาเล่าไปเขาก็จะย้อน มันก็สิย้อนกลับมาหาเฮาอะนะ นึกออกปะ มีหมู่ได้ หมู่กินหมู่เที่ยว บางทีหมู่ก็ปรึกษาพูดคุยปรึกษาได้บางเรื่อง แต่ก็บ่แม่นทุกเรื่องพี่น้อง ทุกคนมาอยู่นี่ต่างชิงดีชิงเด่นต่างแข่งขันกัน ต่าง บ่มีผู้ใดอยากให้ได้ดีกว่ากัน นึกออกปะ ถ้าต้องเลือกคบคน ทางที่ดีดีถามว่าอยู่โอ้ยอีหยังวะ อีหยังมัน หญ้ามันทิ่มพี่น้องเอ้ย หญ้าทิ่มหอย ตะกี้จะเว้าหยังก็ลืมละ ทุกคนต่างชิงดีชิงเด่นกันบ่มีผู้ใดอยากให้ผู้ใดได้ดีกว่ากันดอกพี่น้องค่ะ ทุกคน มาจากจุดเดียวกันเอาเว้าง่ายๆซะ มาจากจุดเดียวกัน นึกออกปะ อย่าให้เว้าหลายอย่าให้หางกินก่อน เจ้าพ่อใหญ่เฮ็ดอิหยัง ที่ตอนแรกอีนางคิดว่าหน่วยเขียวเนี่ย มันสิส้มคักเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่คัก ส้มหน่อยนึงอีนางว่าลูกแดงมันส้มกว่าอีก หอมพริก ฝรั่งเขาจะเอาหน่วยเนี่ย ไปเฮ็ดน้ำผลไม้ บางคนก็เอาไปดองเฮ็ดไวน์ บางคนก็เอาไปเฮ็ดเค้ก แต่ว่ามันต้องรอให้มันสุกก่อนนะ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขาย แต่ว่าแพง ประมาณ40-50โครนนี่แหละ กระป๋องน้อยๆ กล่องน้อยๆ ปลาร้าตาใหม่นี่มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ขี้แตกกับข้าวนี่ละพี่น้องเอ้ย มีแห้ง เวลากินอิหยังแนวแซ่บๆเป็นหยังคิ้วต้องขมวด บางทีก็บ่เข้าใจเจ้าของเด้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เดี๋ยวมื้อหน้าสิลองเอาไปตำเบิ่ง ตำใส่พริกสดพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อค่ะ แต่ว่าฝนบ่ตก แซ่บ จะว่าบ่ส้มก็ได้เข็ดแข้วอยู่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นตะคริว ไปแล้วค่ะไปแล้ว มันเสียงแมงวันหรือมันเสียงผึ้งเดี๋ยวนี้ เออ หญ้าตำหอยตำแตนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า